โอเคก็สวัสดีนะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้าน 12 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตีวอลนะครับ วอลที่ผมจะตีเป็นบ้านลำดับที่ 1 กับบ้านลำดับที่ 2 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบ้านลำดับที่ 1 ก่อนนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ สูตรที่ผมใช้นะครับ จะเป็นโกเลมกับแม่มดนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูเลยครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะพังเสาลาวาก่อนนะครับ อย่างแรกก็ปล่อยน้ำยาแผ่นดินไหวลงไปเลยครับ เสาละ1ขวดนะครับ จากนั้นให้ปล่อยน้ำยาสายฟ้าไปที่เสาลาวานะครับ ปล่อยลงไปเลยครับ 3-4 ขวดนะครับ เสาลาวาก็จะพังลงไปนะครับ เสาทางด้านซ้ายด้วยนะครับ ปล่อยลงไปเลยครับ4ขวดครับ โอเค เสาลาวาก็จะพังไป2เสานะครับ จากนั้นผมจะปล่อยโกเลมที่ด้านบนนะครับ ปล่อยลงไปเลยครับ3ตัวครับ แล้วก็ปล่อยแม่มดตามเลยนะครับ จากนั้นปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกลงตรงกลางนะครับ ปล่อยคิง ปล่อยควีน ปล่อยปู่ลงไปเลยครับ โอเค ทหารของเราก็จะเข้าไปด้านในนะครับ ตอนนี้ ผมจะแช่ไปที่ป้อมอินทรีนะครับโอเค ทหารของเราก็เข้าไปด้านในแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะกด skill ปู่นะครับ โอเค กด skill king ครับ ตอนนี้ฝั่งขวาก็ไม่มีอะไรนะครับ ฝั่งซ้ายก็ราบรื่นดีเดี๋ยวผมจะแช่ไปที่ king ของศัตรูนะครับ เพราะ king เราโดนโจมตีอยู่ ส่วนตรงกลางก็จะมีโกเลมนะครับ โอเค เรามีแม่มด มีพ่อมดอยู่ ก่อนอื่นผมจะปล่อยพ่อมดลงไปทางด้านขวานะครับ 2ตัว ตอนนี้ควีนก็โจมตีบ้านแล้วนะครับ ผมจะแช่ไปที่ป้อมเอ็กโบนะครับ ตอนนี้ควีนของเราก็โจมตีบ้านนะครับ และบ้านก็จะพังลงไปนะครับ โอเค ส่วนด้านล่างก็มีเบกก้านะครับ ตอนนี้เราได้ 96% แล้วนะครับ 99% แล้วก็ 100% นะครับ ตอนนี้เราได้ 3 ดาว 100% เต็มแล้วครับสำหรับไม้แรกของเรานะครับ ถือว่าจบได้ดีเลยนะครับ สำหรับไม้ที่ 2 ผมจะไปตีแก้บ้านลำดับที่ 2 นะครับ ที่เพื่อนตีไว้ได้ดาวเดียว ก็กลับมากับไม้ที่ 2 ของเรานะครับ ไม้ที่ 2 นี้ผมจะไปตีบ้านลำดับที่ 2 นะ เดี๋ยวผมไปส่องดูก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อย่างแรกเราจะทำลายเสาลาวาของเขาก่อนนะครับ 2 เสา โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับ ทหารที่ใช้ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ จะเป็นแม่มดกับโกเลมนะครับ ก็อย่างแรกก็ ปล่อยน้ำยาแผ่นดินไหวลงไปก่อนนะครับ ปล่อยลงที่เสาลาวานะครับ 2 เสา จากนั้นให้ปล่อย น้ำยาสายฟ้านะครับ ปล่อยลงไปเลยครับ 4 ขวดครับ ก็พังลงไปนะครับ ทางด้านซ้ายก็ 4 ขวดเหมือนกันนะครับ โอเค พังลงไป จากนั้นผมจะเข้าจากทางด้านบนนะครับ เพื่อให้เครื่องยิงเดอะล็อกของเราเนี่ยยิงโดนป้อมอินทรีด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ปล่อยโกเลมลงไปเลยครับ 3 ตัว ปล่อยแม่มดตามเลยครับ จากนั้นปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกนะครับ สักครู่นะครับ ให้กำแพงแตกก่อน แล้วเราก็ปล่อยคิง ปล่อยควีน ปล่อยปู่ลงไปครับ ผมจะแช่ไว้ที่ ป้อมอินทรีนะครับ ปล่อยพ่อมดไปทางด้านขวานะครับ 2 ตัว ทางด้านซ้ายก็ปล่อยธนูลงไปเก็บนะครับ โอ้ไม่มีใครวิ่งเข้าบ้านเลยครับ ตอนนี้มีเครื่องยิงเดอะล็อกของเราไปอย่างเดียว ผมจะกด skill ปู่นะครับ โอเค ออกนอกหมดเลยครับ ตอนนี้ ไม่มีใครอยู่ด้านในเลยครับ ผมจะแช่ไปที่ ป้อมพ่อมดนะครับ เขายิงโครงกระดูกของเรา ตอนนี้คิงของเราก็เข้าไปด้านในแล้วนะครับ ฝั่งขวาผมจะแช่ไปที่ป้อมพ่อมดนะครับ ฝั่งขวาเรามีโกเลมกับเปกก้านะครับ ฝั่งซ้ายมีคิงควีนแล้วก็ปู่นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ skill คิงเลยนะครับ เดี๋ยว สักครู่นะครับ ให้ป้อมด้านนอกแตกก่อนใช้ skill คิงได้เลยครับ skill คิงก็จะชิ่งไปโดนป้อมต่างๆนะครับ ใช้ skill queen ครับ ตอนนี้ก็ 98% แล้วนะครับ เหลือแค่บ้าน กับปราสาทแคนนะครับ ปราสาทแคนก็จะพังลงไปนะครับ สำหรับไม้ที่ 2 เราก็จะเก็บ 3 ดาวได้นะครับ โอเค3ดาว 100% นะครับ ก็สรุปทั้ง2ไม้ของเรานะครับ ก็ทำ3ดาวได้ทั้ง2ไม้เลยนะครับ ก็สำหรับรอบนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ